ปรับปรุงในการทำงานได้ ได้เข้าใจทุกคนได้ทำงานได้ตามความเข้าใจของทุกคนครับ ประมาณนี้ครับผม
ยอดเยี่ยมครับ
ก็ รู้สึกว่าได้รู้จัก ทุกคนมากขึ้นค่ะ แล้วก็เอ่อได้รู้จัก nature ของแต่ละคน แล้วก็จะเอาไปปรับใช้ในการทำงานในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ เป็นน้องใหม่ด้วยค่ะ
ไม่กล้าพูดเต็มเสียงเลยใช่ไหมมาช้าแต่มานะคะ ก็วันนี้ต้องบอกว่าความคาดหวังคืออยากมาเห็นเนี่ยค่ะบรรยากาศอย่างเงี้ยก็เลยตามมาอีกทีนึงค่ะแต่จริงๆตอนนี้วันนี้อาจจะไม่ได้มาตอนแรกก็อยากมารู้ก็เลยแบบตั้งใจมาดูซะหน่อยว่าเป็นยังไง ก็เป็นไปอย่างที่คาดว่าเออวันนี้กิจกรรมค่ะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น ก็เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ครับรองคณบดีนะครับ จริงๆวันนี้สิ่งที่เห็นเลยก็คือรอยยิ้มนะครับของทุกคน เห็นดีใจที่บุคลากรทุกคนนะครับมีความสุขนะครับเท่าที่เท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนกับ จริงๆเป็นสสารภายนอกนะครับของท่านคณบดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ที่บุคลากรทุกคน happy นะครับ
นะคะ ก็วันนี้กิจกรรมวันนี้ค่ะ ก็อยากตั้งใจติดต่ออาจารย์แล้วก็คุยกันว่าอยากได้กิจกรรมแบบนี้ค่ะ เพื่ออยากให้ทุกๆท่านนะคะได้เรียนรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ต้องทำงานกับผู้อื่นยังไงค่ะ แล้วก็ จะได้ช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้การทำงานของหลาย ๆ คนค่ะ เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ว่าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำให้เรารู้จักตัวเองนะครับ แล้วก็รู้จักเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็วันนี้จะทำให้วรสครับมองการไกลเหมือนเหยี่ยวนะครับ แล้วก็
นี่
ทำงานมีเป้าหมายไว้พุ่งชนเหมือนกระทิงนะครับ แล้วก็ทำงานรอบคอบเหมือนหมีนะครับ แล้วก็บริการคนอื่นที่เข้ามาเหมือนหนูครับ
เยี่ยมมาก
เราถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้เราได้มาทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่แบบออกมาแบบเต็มที่ของทุกคน มัน ก็น่าจะยังมีอะไรที่เราต้องทำกันอีกยาวไกลก็หวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนร่วมทางกันไปตลอด เป็นเพื่อนทำงานเป็นกัลยาณมิตรให้กันที่ดี แล้วก็งานของเราก็จะได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอบคุณทางทีมวิทยากรอาจารย์ประทีปมากๆค่ะ ที่กรุณามาเอ่อ ทำ team building ให้กับเราในวันนี้นะคะ ก็เชื่อว่าเราจะสามารถเดินต่อไปด้วยกันได้ แล้วก็ในโอกาสหน้าอาจจะได้เรียนเชิญมาทำกิจกรรมให้กับทางคณะได้อีกค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
น้องคนไหนที่มาใหม่นะครับ น้องคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ มารับพลังรับกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ช่วงเวลาสั้นๆมีความสำคัญมาก คืนมงกุฎให้ผมด้วยนะคืนมงกุฎให้ผมด้วยนะครับ